จิตสะกดแค้น เมื่อชยุทธได้เห็นสีที่ตกลงมาทำให้เขาจำได้แล้วว่าพ่อของสราตายยังไง และเหตุผลที่กุณลีต้องฆ่าพ่อของสรา ก็เพราะว่าพ่อของสรานั้นได้แอบไปเห็นว่ากุณลีนั้นเป็นชู้กับชวดล ทำให้กุณลีต้องรีบจัดการกับชัยพ่อของสราให้ตายไปให้เร็วที่สุด สรากลับเข้ามาที่บ้านของกุณลี กุณลีที่มั่นใจว่าตอนนี้สราไม่มีอะไรที่จะทำอะไรเธอได้แล้ว กุณลีจึงบอกไปว่าครั้งนี้ฉันจะฆ่าแก ฉันจะไม่พลาดละ แกตายชัวร์ สราที่ได้ยินก็ยิ้มอยู่ในใจ เพราะว่าเธอเพิ่งจะไปรู้ความลับที่ชั่วร้ายของกุณลีมา เธอจึงบอกไปว่าฉันเองก็จะไม่หยุดจนกว่าจะเห็นคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณย่อยยับไปตรงหน้าเหมือนกัน กุณลีจึงบอกไปว่า ดูแกมั่นใจจังเลยนะ ว่าแกจะทำอะไรฉันได้ เตรียมตัวตายไปอยู่กับพ่อแม่ของแกได้เลย สราที่ได้ฟังก็แกล้งทำหน้าเจ็บปวดใจ เพื่อให้กุณลีตายใจไม่ระแวงว่าเธอมีแผนตลบหลังอยู่ จากนั้นสราก็ดำเนินตามแผนด้วยการเข้าไปคุยกับนันที่บ้านโดยบอกไปว่าพี่นันคงรู้แล้วใช่ไหม ว่าฉันเป็นใคร ฉันขอบคุณพี่นันนะคะที่เคยช่วยฉันไว้ในวัยเด็กแล้วก็ต้องขอโทษพี่นันด้วยที่ไม่ได้บอกว่าฉันเป็นใครกันแน่ นันที่ได้ฟังก็คิดว่าสราคงไม่หวังดีกับครอบครัวของเธอเหมือนเดิมอีกแล้วสราเข้ามาเพื่อหวังแก้แค้นทำลายครอบครัวของเธอที่ทำไว้กับพ่อแม่ของสราสราจึงบอกไปว่าจริงๆแล้วสราหวังดีกับพี่นันนะคะพี่นันเป็นคนดีกว่าคนอื่นสราไม่อยากให้พี่นันถูกหลอกนันที่ได้ฟังจึงย้อนถามไปว่า ถูกหลอกเรื่องอะไรของเธอ สราจึงบอกไปว่าก็เรื่องสามีพี่ยังไงล่ะคะ วันพรุ่งนี้ไปที่ห้อง1023ค่ะ ฉันจะพิสูจน์ให้พี่เห็นว่าสามีพี่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับพี่เลยสักนิด สลายื่นคีย์การ์ดที่ระบุเลขห้องเอาไว้ด้วย มันเป็นโรงแรมที่ชวดลกับกุณลีแอบไปลักลอบเล่นชู้กันนันที่ได้ฟังก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อใจเท่าไหร่นัก แต่ก็จะลองไปดูตามที่สลาบอก ส่วนพาทีก็ได้รับคีย์การ์ดมาจากสราเช่นกันพาทีจึงเปิดซองคีย์การ์ดดู จนเห็นเบอร์เลขห้อง1024พาทีคิดว่าจะลองไปดูต้องมีเรื่องสนุกแน่ๆสราที่ต้องการเดินหน้าลุยต่อไปแม้หนทางข้างหน้าอาจจะเต็มไปด้วยอันตรายก็ตามสราจึงเข้าไปหาครามที่บ้านบอกไปว่า ฉันไม่อยากให้คุณต้องมาเสี่ยงกับเรื่องนี้ คุณเลิกยุ่งกับเรื่องนี้เถอะค่ะ สิ่งที่ฉันทำมันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับคุณมานานมากแล้ว ครามที่ได้ฟังจึงบอกไปว่าถึงมันจะเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามแต่ผมก็จะกระโดดไปอยู่ข้างเดียวกับคุณเพราะข้างที่ผมอยู่นั้นมันผิดแต่ข้างที่คุณอยู่นั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณอย่าห้ามผมเลยนะ สราที่ได้ฟังก็ซึ้งใจน้ำตาคลอที่คามพร้อมจะช่วยเหลือเธอทุกอย่าง แม้ว่ามันจะอันตรายมากก็ตาม เมื่อนั้นและพาทีไปที่โรงแรมตามที่สราบอกพาทีเปิดเข้าไปที่ห้อง1024ก็พบว่ากุณรีกำลังนอนกอดอยู่กับชวดลบนเตียงพาทีทำโวยวายเสียงดังจนนันที่อยู่ห้องข้างๆรีบวิ่งเข้าไปดูนันจึงได้รู้แล้วว่าชวดลนอกใจเธอไปเป็นชู้กับกุณรีอย่างที่สลาบอกไว้จริงๆส่วนพาทีก็คิดว่าซิดนีย์กับโซ อาจจะไม่ใช่ลูกของเขาก็เป็นได้เมื่อทุกคนกลับมาที่บ้านสราก็พยายามจะแฉเรื่องของชวดลให้กับจีราได้รับรู้ แต่จีรากลับคิดว่าสราจัดฉากที่พูดมาแบบนี้เพื่อหวังจะทำให้ครอบครัวเธอแตกแยกกันจีราจึงชักปืนขึ้นมาจ่อไปที่หน้าของสราแทนกุณรีก็พยายามอธิบายให้จีราฟังไปว่าที่หนูอยู่กับชวดลในห้องด้วยกัน2 ต่อ 2เพื่อจะหารือเรื่องคดีเมื่อ19 ปีก่อนว่าจะจัดการกับมันยังไงดี พาทีกับพี่นันเข้าใจพวกเราผิดเพราะนางสราคนเดียว นันจึงถามไปว่าถ้าหารือกันแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อผ้ากุณรีจึงบอกไปว่าก็นางสราสะกดจิตพวกเรา พวกเราจึงอยู่ในสภาพนั้นอย่างที่เห็น สราที่ได้ฟังก็อึ้งไป ที่กุณรีหาข้ออ้างได้จิตวิปริตถึงเพียงนี้แต่สราก็ยิ้มอยู่ในใจ เพราะว่าสรามีกล้องวงจรปิดที่อยู่ในห้องนอนเอาไว้จัดการกับกุณรีเรียบร้อยแล้ว จิรายอมให้สราอยู่บ้านหลังนี้ต่อไปก่อน เพื่อให้กุณรีจัดการส่งสราไปอยู่กับพ่อแม่อย่างเงียบๆเมื่อกุณรีเดินตามออกมาเพื่อต้องการจะเย้ยหยันสราที่ไม่สามารถจะเปิดโปงความลับของเธอกับชวดลได้ อย่างที่หวังเอาไว้ กุณรีจึงเข้าไปทำร้ายสราสราเองก็ทนไม่ไหวจึงขอตบกลับคืนบ้างแต่กุณรีกลับชอบและไม่รู้สึกสะทกสะท้านเจ็บเลยสักนิดกลับมองว่ามันน่าสนุกดีนะเดี๋ยวคงมีเรื่องให้ทำกับสราอีกเยอะ เมื่อสราที่กำลังนอนแช่น้ำอยู่ในอ่างกุณรีก็แอบย่องเข้าไปในห้องน้ำและคิดจะทำอะไรบางอย่างกับสรา เมื่อเห็นสรานอนอยู่ในอ่างกุณรีจึงใช้จังหวะนี้เข้าไปถึงผมของสราและจับหัวกดน้ำสราพยายามดิ้นร้องโวยวายออกมาและจับมือกุณรีกระชากกุณรีลงมาในอ่างด้วยกันและจับกุณรีกดน้ำบ้างกุณรีหัวเราะชอบใจ บอกศราว่าแกทำได้แค่นี้เองเหรอแกไม่มีทางฆ่าฉันได้หรอกแต่ฉันมีโอกาสฆ่าแกได้ทุกเมื่อ ต่อมาเมื่อศราที่ต้องการหลักฐานเพิ่มเติมจึงแอบติดกล้องวงจรปิดเอาไว้เพื่อหวังทำให้กุณรียอมปิปากพูดความจริงออกมาทั้งหมดโดยศราเข้าไปจัดการสะกดจิตกุณรีอีกครั้งกุณรีทำทีหลอกให้ศราตายใจ เล่นตามน้ำศราตรงเข้าไปบีบคอกุณรีเพื่อจะเค้นถามความจริงกับเรื่องเหตุการณ์ในอดีตของเธอแต่คอกย้อนถามออกไปว่ามึงทำอะไรกับเด็กคนนั้นมึงทำแบบนั้นทำไมมึงพูดออกมา กุณรีได้แต่หัวเราะด้วยความสะใจ และไม่ยอมให้ศราสะกดจิตได้ง่ายๆเหมือนเมื่อครั้งก่อนอีกแล้วทำให้ศรายิ่งเจ็บแค้นเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถเอาความลับมาจากกุณรีได้ แต่แล้วเหตุการณ์กลับเลวร้ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเมื่อกุณลีใช้จุดอ่อนเล่นงานศราจนบาดเจ็บถึงกับเลือดออกเต็มใบหน้าศรากรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว จนเพลงต้องรีบเข้ามาช่วยระงับสติอารมณ์ของเพื่อนรักที่กำลังสติแตกราวกับคนบ้าอยู่เพลงพยายามปลอบใจศรา ที่กำลังโดนทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรงเพื่อเรียกสติให้กลับคืนมา แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตามหากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ